Morning when the sun starts to rise, so mama, don't stress your mind.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไหมฝันเลขสวยรวยโชคค่ะ
สวัสดีค่ะ ไอไหมฝันนะคะ วันนี้จะมาแบ่งปัน วิธีเอารูปลงโน้ต ลงอัลบั้มในไลน์ค่ะ ก่อนอื่นเข้าไปที่ไลน์เลยนะคะ กดค่ะ เลือกไปที่กลุ่มที่เราสร้างไว้นะคะ แล้วก็เข้าไปที่โน้ตค่ะ กดเครื่องหมายบวกค่ะ กดโพสต์ แล้วก็เลือกรูปลงไปได้เลยนะคะ ในโน้ตจะเก็บได้ไม่เกิน ยี่สิบ รูปต่อครั้งนะคะ เสร็จแล้วเราก็กดโพสต์ค่ะแล้วเราก็กดตรงจุดสามจุดตรงนี้นะคะ แก้ไข พิมพ์หัวข้อเรื่องได้เลยค่ะ ว่าเราจะเขียนว่าอะไร อย่างเช่นเราจะเขียนว่ารูป แล้วก็เขียนพิมพ์ไปเลยค่ะ รูป กดโพสต์ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ถ้าเราจะเอาลงในอัลบั้มนะคะเราก็กดไปที่อัลบั้มค่ะ ก็ทำเหมือนกันค่ะ กดที่เครื่องหมายบวก แล้วก็เลือกรูปลงไป กดต่อไปค่ะ ถ้าเราได้ครบแล้วนะคะ เขียนชื่อที่เราจะทำไว้เป็นหัวข้อนะคะเสร็จแล้วก็กดสร้างอัลบั้มค่ะ ในอัลบั้มจะเก็บได้เยอะมากนะคะ หลายร้อยรูปเลยค่ะ ทีนี้เราก็เวลาเราจะใช้งานเราก็จะมาเลื่อนดูแต่ละอันนะคะ เราจะเอาอันไหนไปใช้เราก็กดหา แล้วก็กดเข้าไปในรูป กดเซฟแค่นี้เราก็สามารถเอาไปโพสต์ได้เลยค่ะ ถ้าเราไม่ใช้แล้วนะคะ เราก็ลบออกได้ง่ายๆค่ะ กดที่จุดสามจุดตรงนี้นะคะ กดลบอัลบั้ม ลบค่ะ แค่นี้ก็หายไปแล้วค่ะ ในโน้ตก็เหมือนกันนะคะ กดที่โน้ต ถ้าเราอยากจะลบเราก็กดตรงจุดสามจุด ลบโพสต์ ลบ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเวลาเราจะเข้ามาใช้งานนะคะ เราก็เลื่อนดู เราจะเอาอันไหนไปใช้งาน แล้วก็กด Copy คัดลอก กดคัดลอกแล้วก็เอาไปโพสต์ได้เลยค่ะ ง่ายๆ สะดวกสบายสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ หรือว่าใครก็ได้ค่ะที่อยากเอาไปบันทึกข้อความส่วนตัว รูปภาพส่วนตัวเยอะๆ ทำเป็นอัลบั้ม เป็นโปรไฟล์ ที่เราสามารถเข้าดูได้ง่ายๆ จะได้ไม่รกหน้าจอมากนะคะ ถ้าเกิดเราเอาไว้แกลเลอรี่มันจะเยอะมาก ถ้าเราเอามารวมเป็นอัลบั้มแยกเป็นสัดส่วน เราจะหาดูได้ง่ายค่ะ เวลาเราจะใช้งานนะคะ
จบแล้วนะคะ ถ้าใครชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
My A B C's with the Y Z. I paint with different colors and never in the lines. There isn't any other. I am the prototype. Tick tock.